ลง ยูรีเทนรอบสองนะครับ ซึ่งผมได้ทำมีดเดินป่านะครับ ก็เสร็จที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นไม้ลุมพอนะครับ ส่วนนี้เป็นไม้ลุมพอ อันนี้จะเป็นแกนมะปรางนะครับ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็น Raja kayu ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ไม้ลุมพอนะครับ ทายูรีเทนรอบสองนะครับ